สวัสดีครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับไป ดูป่าในฤดู ร้อนนะครับผมว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยใช้ป่า เส้นนี้แหละ ในการเดินทาง เข้าป่า ไปหาของป่าแล้วก็ไปทำคลิปวิดีโอ หลายๆคลิปนะครับผม เราจะไปดูกันนะครับว่า ป่า ในฤดูร้อนมีลักษณะแบบไหนนะครับผม เราไปดูกันนะครับผม นี่ก็เป็นป่าเริ่มต้น ก็จะเป็นป่า ไม้กวาดนะครับผม เพราะว่า สมัยก่อน ที่ตรงนี้เนี่ยคือเป็น ไร่ของชาวบ้านนะครับผม แต่ถูกปล่อยทิ้งไว้มันก็เลยเป็นป่า ไม้กวาดนะครับผม นี่ดอกไม้กวาด สวยมากมาย เราจะเห็นได้ว่า มีร่องรอยการตัด ไม้กวาดเพื่อไปทำ ไม้กวาดนะครับผมนี่ ร่องรอยของมัน โอ้ ชันเหลือเกิน ตอนนี้แล้วก็ เริ่มมาถึง ป่าหญ้าคาแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ก็คือเป็นขุยของ ตุ่นนะครับผมนี่ หลายขุยเลย เยอะมาก นี่ก็เป็นขุยของตุ่น เพียบเลย บริเวณนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาถึงป่าไผ่แล้วนะครับผม นี่ เริ่มต้นไผ่แล้ว วันนี้เราก็ได้มาเจอ นี่มันชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่ามันมีรสชาติเปรี้ยวๆเหมาะกับการ กินเพื่อ แก้กระหายน้ำนะครับผม นี่ต้นของมันเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเถาวัลย์แต่ยอดของมันออกรสชาติเปรี้ยวๆนะครับผม นี่ แล้วก็เดินทางมาถึงป่าไผ่แล้วนะครับผม นี่ คือป่าไผ่ เดินทางขึ้นเขามาเป็นระยะเวลานานเหลือเกินเหนื่อยมาก แต่พอขึ้นบนนี้แล้ว อากาศเย็นสบายสบายนี่ ป่าไผ่ นี่แหละป่าดิบเขา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไฟป่ายังไม่มานะครับผม แล้วก็ยังเห็น ไม้ไผ่ ร่วงเต็มเลยนะครับผม อีกไม่นานก็คงจะเป็นไฟป่ามา มันก็จะไม่มีให้เราเห็นแล้วนะครับผมนี่ ว้าว สวยมากมาย ว้าว นี่ นี่ ขึ้นมาถึงบนเนินเขาแล้ว ก็จะเจอป่า อีกแบบนึง นี่เราเจอร่องรอย กันคุยของไก่ป่า นี่ เพราะหน้าร้อนแบบนี้ ต้นไผ่ก็จะออก เม็ดออกผลนี่เห็นไหม คือดอกไผ่ ไก่ป่าก็จะมา กิน นี่ร่องรอยของไก่ป่า นี่ ก็จะเป็นสันเขา วันนี้มันก็จะแห้งแล้งกว่าปกตินะครับเพราะว่าอยู่บนสันเขา เราจะเห็นได้ว่า ใบของ หญ้าคาแล้วก็ไม้กวาดเนี่ยเริ่มแห้งแล้วเริ่มมวนแล้ว สีก็เริ่มเปลี่ยน นี่ ว้าว โอ้โห นี่ พอเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็นว่า มีลม แรงมาก นี่คือป่า ของจริง ฝั่งนี้ลมแรงมากเลยนะครับผม ลมเย็นมาก นี่ ป่าแบบนี้ถ้าเรามาในฤดู ต้นฝนเนี่ย เราก็จะเห็นพืชผัก พืช สมุนไพรนานาชนิดนะครับ เพราะว่าฝนตก มาช่วงแรก พืชผัก สมุนไพรก็ จะงอกงามนะครับผมเติบโต แต่ช่วงนี้มันเลยฤดูไปแล้ว พืชสมุนไพรบางอย่าง มันก็ เหี่ยวเฉาแล้วก็ ตายพอถึงฤดูฝนก็ค่อย งอกมาใหม่นะครับผมนี่ ฝั่งนี้ไก่ป่าเยอะมากร่องรอยไก่ป่า แล้วก็ชันมากด้วย โอ้โห นี่เราเจอแล้ว เถาวัลย์ ลูกสะบ้านะครับผมนี่ สวยมาก อ๋อ นี่แหละเถาวัลย์ลูกสะบ้า นี่ครับเถาวัลย์ลูกสะบ้า สวยมาก เหมาะกับการ ทำที่นอนก็เหมือนได้เยอะอยู่นะ เพราะว่ามันแข็งแรงอยู่ มันยึดกับพวกต้นไม้ ได้เยอะมากมันแข็งแรงมาก โอ๊ยจะล้มเว้ย นี่ เรามาเจอเห็ด หลินจือ ที่ขึ้นตาม กิ่งไม้นะครับนี่สวยมาก เห็ดหลินจือ ตอนนี้ครับเราก็ได้ ลงจาก เขา มา ตัดมาเจอเส้นทาง ของคนสมัยก่อนนะครับผม แล้วก็เจอเส้นทางแล้วนะครับผม แต่ว่า น่าจะไม่มีคน มา เดินมาเที่ยวป่าเป็นเวลาหลายปีนะครับผมรกมาก ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายแล้วล่ะที่ผมคิดว่าผมก็น่าจะเดินมาแค่นี้นะครับผมเพราะว่าผมก็เดินมาไกลมากแล้วนะครับผมสำหรับคลิปการพามาเดินดูป่าในฤดูแล้งนะครับผมก็ต้องขอจบไม่ได้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย